ถ้าผมบอกคุณว่า วันนี้สองประเทศที่ยืนอยู่ฝั่งเดียวกันในสงครามเยเมนกำลังจับมือกันบนเวทีข่าว แต่ในสนามจริง กลับมีคนของพวกเขาเล็งปืนใส่กัน คุณจะเชื่อไหมครับ เราเห็นพาดหัวว่า UAE หนุนซาอุดเต็มตัว เพื่อเสถียรภาพในเยเมน ฟังดูเหมือนข่าวดี เหมือนสงครามที่ลากยาวเกือบสิบปีกำลังจะจบ เหมือนคำว่า สันติภาพกำลังกลับมาอีกครั้ง แต่ถ้าคุณเชื่อแค่ประโยคนั้น คุณอาจกำลังตกหลุมของภาษาการทูตที่ถูกออกแบบมาให้ดูดี เพราะในเวลาเดียวกัน กลุ่มที่ UAE สนับสนุนอยู่ในเยเมนตอนใต้กำลังมีปัญหากับฝ่ายที่ซาอุดหนุนโดยตรง และความขัดแย้งนั้น ไม่ได้เป็นแค่การเถียงกันในห้องประชุม แต่มันคือการแย่งพื้นที่ แย่งอำนาจ และแย่งอนาคตของประเทศเดียวกัน ถ้างั้นคำว่า หนุนซาอุดของ UAE มันคือความจริงใจ หรือเป็นแค่การจัดภาพให้โลกดู ว่าพันธมิตรยังแน่น ในขณะที่ทุกฝ่ายกำลังวางหมากของตัวเองเงียบๆ วันนี้ผมจะพาคุณแกะเรื่องนี้แบบช้าๆ แต่ชัดๆ ตั้งแต่สงครามเยเมน เริ่มจากอะไร ใครเล่นเกมอะไรอยู่หลังฉาก จนถึงคำถามสำคัญที่สุด คือใครได้ ใครเสีย และประชาชน เยเมนอยู่ตรงไหนของสมการนี้ ถ้าคุณอยากเข้าใจข่าวโลกแบบไม่หลงพาดหัว อยู่กับผมครับ เราเริ่มกันเลยคำว่า หนุน เพื่อเสถียรภาพ เป็นคำที่ฟังแล้วอบอุ่นมากครับ มันเหมือนประโยคที่บอกว่า ผู้ใหญ่ในห้องเดียวกันกำลังจับมือกันเพื่อหยุดเลือด แต่ในโลกการเมืองระหว่างประเทศคำที่ฟังดีที่สุด มักเป็นคำที่ต้องอ่านช้าที่สุด เพราะมันไม่ได้บอกว่าใครจะยอมถอย มันบอกแค่ว่าใครกำลังพยายามควบคุมเรื่องเล่า สันติภาพในข่าว มักเริ่มจากภาพ แต่สันติภาพในชีวิตจริง ต้องเริ่มจากผลประโยชน์ที่ถูกยอมเสีย และนี่คือจุดที่ข่าว UAE หนุนซาอุดทำให้เราต้องระวัง ถ้า UAE พูดว่า หนุนความพยายามของซาอุดนั่นไม่ได้เท่ากับ หนุนทุกฝ่ายให้ประนีประนอม มันคือการเลือกยืนในกรอบที่ซาอุดวาง แล้วส่งสัญญาณไปยังโลกว่า อย่างน้อยพันธมิตรยังไม่แตกหัก แต่คำถามที่สำคัญกว่า คือ เสถียรภาพของใคร เสถียรภาพของเยเมนทั้งประเทศ หรือเสถียรภาพของแผนยุทธศาสตร์ ที่ทำให้แต่ละฝ่ายยังถือไพ่ได้ต่อ เพราะในสนามจริง เยเมนไม่ได้มีแค่ฮูที กับรัฐบาลกลาง มันมีพลังท้องถิ่นที่ถืออาวุธ มีเมืองท่า มีเส้นทางเดินเรือ มีดินแดนที่ใครคุมได้ ก็เหมือนคุมอนาคต และเมื่อผลประโยชน์เหล่านี้ยังอยู่ครบ คำว่า หนุน จึงอาจหมายถึง หนุนให้เกมเดินไปในทิศทางที่ฉันยอมรับได้ ไม่ใช่หนุนให้เกมจบ ดังนั้น เวลาคุณเห็นคำประกาศแบบนี้ อย่ารีบเชื่อว่าใกล้สันติภาพ ให้ถามกลับทันทีว่า ใครกำลังได้พื้นที่ ใครกำลังได้เวลา ใครกำลังได้ภาพลักษณ์ และใครกำลังถูกบังคับให้เงียบ เพราะบางครั้ง ความเงียบในข่าว ไม่ได้แปลว่าสงครามหยุด แต่มันแปลว่าเกมกำลังเปลี่ยนมือ ถ้าคุณไม่อยากหลงทางในข่าวเยเมน คุณต้องจำภาพใหญ่ให้ได้ในเวลาไม่ถึง เก้าสิบ วินาทีครับ เยเมนไม่ใช่ประเทศที่เพิ่งมีปัญหา แต่มันเป็นจุดที่หลายแรงปะทะทับกันอยู่ และทุกฝ่ายมีเหตุผลของตัวเอง จุดเริ่มต้นของสงครามรอบนี้ย้อนกลับไปปี สองพันสิบสี่ เมื่อกลุ่มฮูที ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธสายชีอะห์เข้ายึดกรุงซานาอาได้ รัฐบาลเยเมนที่นานาชาติยอมรับต้องถอยลงใต้ ไปตั้งหลักที่เอเดน ปีถัดมาคือ สองพันสิบห้า ซาอุดีอาระเบียกระโดดเข้ามานำพันธมิตรอาหรับ เปิดปฏิบัติการใหญ่ โดยมี UAE เป็นหนึ่งในพันธมิตรสำคัญ เหตุผลหลักของซาอุ ไม่ใช่แค่ช่วยรัฐบาลเยเมน แต่คือความกลัวว่าหากฮูทีคุมเยเมนได้ อิหร่านจะมีอิทธิพลชิดชายแดนซาอุดทันที เยเมนจึงกลายเป็นสงครามตัวแทน ที่โลกมองผ่านเลนส์ ซาอุดปะทะ อิหร่าน แต่ปัญหาคือ เยเมนไม่ได้แบ่งเป็นสองฝั่งแบบง่ายๆ ฝั่งที่ต่อต้านฮูทีเองก็ไม่ได้เป็นก้อนเดียวกัน ภาคใต้ของเยเมนมีแรงขับทางการเมืองอีกเส้นหนึ่ง คือความคิดที่อยากแยกประเทศ กลุ่มที่เด่นที่สุดคือ Southern Transitional Council หรือ เอส ที ซี ซึ่งย้ำความทรงจำว่า เยเมนเคยเป็นเหนือและใต้ ก่อนรวมกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และสำหรับพวกเขา การรวมประเทศคือความล้มเหลวที่ต้องย้อนกลับไปแก้ ตรงนี้ทำให้เกมซับซ้อนขึ้นทันที ซาอุดต้องการเยเมนเป็นประเทศเดียว ภายใต้รัฐบาลที่ควบคุมได้ แต่ UAE กลับมีสายสัมพันธ์แน่นกับ เอส ที ซี ที่อยากแยกประเทศ ดังนั้นสงครามเยเมนจึงไม่ใช่แค่ รัฐบาลปะทะฮูที หรือซาอุปะทะอิหร่าน แต่มันคือหลายเป้าหมาย หลายสนาม และหลายพันธมิตรที่คิดไม่เหมือนกันอยู่ในประเทศเดียว ถ้าเราจะเข้าใจข่าววันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ให้ชัด เราต้องอ่านถ้อยคำของ UAE แบบคนที่ไม่ยอมโดนพาดหัวหลอกครับ เพราะคำว่า สนับสนุน ความพยายาม ของซาอุด มันเป็นประโยคที่ตั้งใจให้ฟังดูเป็นบวก แต่ในทางปฏิบัติ มันเปิดช่องให้ตีความได้กว้างมาก คำว่า สนับสนุน ความพยายาม ไม่ได้เท่ากับสนับสนุน ข้อตกลง มันไม่ได้บอกว่า มีดีละจบแล้ว หรือทุกฝ่ายตกลงกันแล้วด้วยซ้ำ มันแค่บอกว่า UAE เลือกยืนอยู่ข้างกรอบการเคลื่อนไหวที่ซาอุกำลังทำอยู่ และที่สำคัญกว่านั้นคือ เลือกส่งสัญญาณต่อโลกว่า ความสัมพันธ์ของพันธมิตรยังไม่แตก แม้ในสนามจริงจะมีรอยร้าวก็ตาม อีกจุดที่น่าสนใจคือ ถ้อยคำของ UAE พูดถึง เสถียรภาพ และ สันติภาพ ในภาพใหญ่ แต่ไม่ได้แตะความขัดแย้งย่อยที่กำลังกัดกินเยเมนจากข้างใน นั่นคือความตึงเครียดระหว่างกลุ่มที่ UAE หนุน กับฝ่ายที่ซาอุดหนุนเอง การหลับประเด็นนี้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือการเลือกเล่าเรื่องแบบไม่ให้เห็นเงื่อนปมที่ทำให้สันติภาพเดินยาก พูดง่ายๆ คือ UAE ไม่ได้ประกาศว่าจะเปลี่ยนเกมในสนาม แต่ประกาศว่าจะช่วยรักษาเกมบนเวทีระหว่างประเทศ ให้ดูเป็นระเบียบมากขึ้น และนี่คือเหตุผล ที่เราต้องถามว่าคำประกาศนี้เป็นการหนุนให้เยเมนสงบจริง หรือเป็นการหนุนให้กระดานเจรจาเดินไปในแบบที่ แต่ละฝ่ายยังรักษาผลประโยชน์ของตัวเองได้ ถ้าคุณอ่านข่าวแบบนี้ด้วยสายตาเดียว คุณจะเห็นคำว่า สันติภาพ แต่ถ้าคุณอ่านด้วยสองสายตา คุณจะเห็นอีกคำหนึ่งซ่อนอยู่ข้างหลัง นั่นคือ การจัดตำแหน่งใหม่ และมันมักเกิดขึ้นก่อนที่ความจริงในสนามจะเปลี่ยนตาม ถ้ามีตัวละครตัวเดียว ที่ทำให้ประโยค UAE หนุนซาอุ ฟังแล้วไม่เคลียร์ ตัวนั้นคือ เอส ที ซี ครับ Southern Transitional Council ชื่ออาจไม่ดังเท่าฮูที แต่บทบาทของกลุ่มนี้คือชนวน ที่ทำให้พันธมิตรเดินคนละทิศในสนามเดียวกัน เอส ที ซี ก่อตั้งในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยเป้าหมายที่ชัดมาก คือผลักดันให้เยเมนใต้แยกตัวออกมาเป็นรัฐใหม่ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนรัฐบาล ไม่ใช่แค่ต่อรองตำแหน่ง แต่คือการเปลี่ยนเส้นเขตแดน ถ้าคุณย้อนดูประวัติศาสตร์ คุณจะเห็นว่าเยเมนเคยมีเยเมนเหนือ และเยเมนใต้ ก่อนรวมประเทศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอส ที ซี หยิบอดีตตรงนั้นมาเป็นความชอบธรรม พูดว่าการรวมประเทศล้มเหลว และทางออกเดียวคือแยกกันอีกครั้ง คำถามคือ กลุ่มนี้โตมาได้อย่างไร คำตอบสั้นๆ คือ UAE คือผู้สนับสนุนหลัก ทั้งในแง่การช่วยสร้างกองกำลัง การฝึก การเงิน และการหนุนทางการเมือง ทำให้ เอส ที ซี มีอำนาจจริงในภาคใต้ คุมเมืองท่า คุมเส้นทางยุทธศาสตร์ และบางพื้นที่ที่เป็นจุดผ่านของเศรษฐกิจและความมั่นคง เมื่อคุณคุมท่าเรือ คุณไม่ได้คุมแค่สินค้า แต่คุมเส้นทางอิทธิพล และนี่คือสิ่งที่ทำให้ เอส ที ซี มีน้ำหนักเกินกว่ากลุ่มท้องถิ่นทั่วไป แต่ความซับซ้อนคือ บนกระดาษ เอส ที ซี อาจบอกว่าตัวเองต่อต้านฮูทีเหมือนซาอุ และรัฐบาลเยเมน แต่ในทางปฏิบัติ เอส ที ซี ไม่ยอมอยู่ใต้รัฐบาลกลาง และหลายครั้งเดินหมากสวนกับแผนของซาอุ เพราะซาอุต้องการเยเมนหนึ่งเดียว ภายใต้รัฐบาลที่นานาชาติยอมรับและควบคุมได้ ส่วน เอส ที ซี ต้องการเยเมนใต้ที่แยกขาด มีรัฐบาลของตัวเอง เป้าหมายสองอันนี้ชนกันตรงๆ ต่อให้มีศัตรูร่วมคือฮูที ก็ไม่ได้ทำให้ความขัดแย้งภายในหายไป ดังนั้น เอส ที ซี จึงเหมือนพันธมิตรที่อยู่ในทีมเดียวกันแค่เวลาสู้ แต่เป็นคู่แข่งกันเวลาจัดประเทศใหม่ และเมื่อ UAE คือคนที่หนุน เอส ที ซี อยู่ข้างหลัง คำถามจึงกลับมาหาเราอีกครั้งว่า ถ้า UAE บอกว่าหนุนซาอุเต็มตัว แล้วเต็มตัวนั้น รวมถึงการกด เอส ที ซี ให้ยอมถอยด้วย หรือไม่ หรือมันเป็นแค่การพูดให้ดูเป็นทีมเดียวกัน ในขณะที่ยังรักษาหมากสำคัญของตัวเองไว้แน่นเหมือนเดิม ถ้าจะเข้าใจว่าทำไม UAE กับซาอุถึงดูเหมือนอยู่ทีมเดียวกัน แต่กลับเดินคนละเกม คุณต้องมองว่า แต่ละประเทศกำลังเล่นคนละกระดานครับ ซาอุมองเยเมนเป็นเรื่องความมั่นคงหน้าบ้าน เป็นปัญหาชายแดนที่ยืดเยื้อแล้วกลายเป็นภาระทั้งงบประมาณ ภาพลักษณ์สิ่ง และความเสี่ยงจากการโจมตีข้ามแดน เป้าหมายของซาอุจึงเรียบง่ายในเชิงหลักการ คืออยากให้เยเมนกลับมาเป็นประเทศเดียว มีรัฐบาลกลางที่นานาชาติยอมรับ และสามารถคุมพื้นที่ได้พอที่จะไม่ปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามใช้เยเมนเป็นฐานกดดันซาอุอีก เพราะสำหรับซาอุต่อให้ชนะทางทหาร แต่ถ้าไม่มีรัฐที่รวมศูนย์พอ สงครามก็จะกลับมาในรูปแบบเดิมเสมอ ซาอุเลยอยากปิดเกม ลดแรงเสียดทาน แล้วหันไปโฟกัสวาระในประเทศมากขึ้น เมื่อมองแบบนี้ คุณจะเข้าใจว่าทำไมซาอุถึงไม่สบายใจกับกลุ่มที่คิดแยกประเทศ เพราะการแยกใต้เท่ากับทำให้เยเมนกลายเป็นรัฐย่อยหลายชิ้น และสร้างความไม่แน่นอนระยะยาวที่ซาอุคุมไม่ได้ แต่ UAE มองเยเมนด้วยเลนส์อีกแบบหนึ่ง UAE ไม่ได้อยู่ติดชายแดนเยเมนเหมือนซาอุ ดังนั้น แรงกดดันเรื่องหน้าบ้านไม่เหมือนกัน สิ่งที่ UAE ให้ความสำคัญมากคืออิทธิพลระยะยาว ในจุดยุทธศาสตร์ของภูมิภาค โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ที่มีเมืองท่า เส้นทางเดินเรือ และจุดผ่านที่เชื่อมโลกการค้า เมื่อคุณมีพันธมิตรท้องถิ่นที่คุมพื้นที่ได้จริง คุณก็มีอำนาจต่อรองที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเกิดข้อตกลงแบบไหนในอนาคต นี่คือเหตุผลที่ เอส ที ซี กลายเป็นหมากที่ UAE ไม่อยากปล่อยง่ายๆ เพราะมันไม่ใช่แค่กลุ่มการเมือง แต่มันคือเครือข่ายอำนาจในพื้นที่สำคัญ ขณะที่ซาอุต้องการความเป็นเอกภาพ UAE กลับได้ประโยชน์จากการมีศูนย์อำนาจหลายจุดที่ต้องพึ่งพาตนเอง เพื่อรักษาอิทธิพลและความยืดหยุ่นในเกมภูมิภาค ดังนั้นภาพที่เราเห็นจึงไม่ใช่พันธมิตรแตกหักทันที แต่มันคือพันธมิตรที่กำลังพยายามประคองความสัมพันธ์บนเวทีโลก ในขณะที่ต่างคนต่างถือเป้าหมายคนละชุดในสนามจริง และนี่ทำให้คำว่า หนุน เต็มตัว ฟังดูเหมือนคำมั่น แต่จริงๆ อาจเป็นแค่การรักษาหน้าฉาก เพื่อไม่ให้หลังฉากพังลง ก่อนเวลาที่แต่ละฝ่ายพร้อมจะเลือกทางของตัวเอง สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้ ไม่ใช่แค่ข่าวสวยๆ คือสัญญาณจากสนามจริงครับ เพราะเมื่อพันธมิตรเริ่มต้องออกคำสั่งให้กันและกันถอนกำลัง นั่นแปลว่าความไว้ใจไม่ได้แน่นเหมือนเดิมอีกแล้ว ในช่วงที่ผ่านมา มีรายงานว่า เอส ที ซี ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีฐานในเยเมนใต้ พยายามขยายอำนาจของตัวเองในบางพื้นที่ที่อ่อนไหวต่อสมดุลของประเทศ และทันทีที่การขยับนั้นไปกระทบกับพื้นที่ที่ฝ่ายรัฐบาลกลางและฝ่ายที่ซาอุสหนุนต้องการคุม ความตึงเครียดก็เกิดขึ้นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ภาพในสนามจึงกลายเป็นเรื่องแปลกประหลาด คือคนที่บอกว่าอยู่ทีมเดียวกัน กลับต้องมาคอยระวังกันเอง ซาอุสต้องการภาพของเสถียรภาพที่วัดได้จริง ไม่ใช่แค่คำพูดในแถลงการณ์ เพราะถ้าแนวหลังยังปั่นป่วน ต่อให้เจรจากับฮูทีได้ดีแค่ไหน สงครามก็ยังมีช่องให้ลามกลับมาได้ ซาอุดจึงพยายามกดดันให้ เอส ที ซี ปรับท่าที ถอนกำลัง หรืออย่างน้อยหยุดขยายพื้นที่ เพื่อไม่ให้ภาพรวมพังลงต่อหน้าสายตานานาชาติ และเมื่อมีข่าวลือ หรือการคาดการณ์จากหลายฝ่ายว่า ซาอุอาจใช้มาตรการที่แข็งขึ้นเพื่อทำให้พันธมิตรในพื้นที่ยอมถอย แม้ไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ข่าวระดับนี้ก็พอจะสะท้อนว่า ความขัดแย้งภายในค่ายเดียวกัน มันสุกงอมพอจะถูกพูดถึงแล้ว ถ้าคุณลองมองด้วยตรรกะง่ายๆ คุณจะเห็นว่าซาอุกำลังรีบจัดระเบียบสนามเพื่อปิดเกม แต่ เอส ที ซี กำลังใช้จังหวะที่ฝ่ายอื่นอ่อนแรง เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรอง ยิ่ง เอส ที ซี คุมพื้นที่ได้มากเท่าไหร่ เสียงของเขาบนโต๊ะเจรจาก็ยิ่งดังขึ้นเท่านั้น ปัญหาคือ เกมแบบนี้ทำให้รัฐบาลเยเมนยิ่งอ่อนแอ เพราะถูกบีบจากสองด้าน ด้านหนึ่งคือฮูที อีกด้านคือแรงกดดันจากพันธมิตรที่มีเป้าหมายไม่เหมือนกัน และเมื่อรัฐบาลกลางไม่มีน้ำหนักพอ สนามก็ยิ่งเปิดให้กลุ่มท้องถิ่นถืออาวุธกลายเป็นผู้กำหนดกติกาเอง นี่แหละครับ คือเหตุผลที่คำว่า เสถียรภาพ ในข่าว อาจไม่เท่ากับความสงบในชีวิตจริง เพราะในสนามจริง เสถียรภาพยังถูกต่อรองด้วยปืนและพื้นที่ ไม่ใช่ด้วยคำพูดอย่างเดียว ถ้าเราจะถอดรหัสว่า UAE ออกมาพูดตอนนี้เพื่ออะไร ผมคิดว่าเราต้องมองเป็นแรงจูงใจที่เป็นไปได้หลายแบบครับ ไม่ใช่ตัดสินว่าเขาดีหรือร้าย แต่ดูว่าเขาได้อะไรจากการเลือก พูดแบบนี้ ในเวลานี้ แรงจูงใจแรกคือการลดแรงปะทะกับซาอุดแบบไม่ต้องยอมแพ้ในสนามจริง เพราะถ้าความตึงเครียดระหว่างซาอุดกับ เอส ที ซี ถูกมองว่าเป็นรอยแตกของพันธมิตร มันจะทำให้ทั้งค่ายเสียภาพลักษณ์ และเปิดช่องให้ฝ่ายตรงข้ามใช้ประโยชน์ การออกมาแถลงสนับสนุนซาอุดจึงเหมือนการวางผ้าคลุมบนรอยร้าว บอกกับโลกว่าเรายังเดินไปด้วยกัน แม้หลังฉากจะยังมีปัญหาที่ต้องเคลียร์ แรงจูงใจที่สองคือการกำหนดกรอบของคำว่า เสถียรภาพ ให้เป็นแบบที่ UAE รับได้ เพราะคำนี้ใครพูดก่อน มักได้สิทธิ์อธิบายก่อน ถ้า UAE ประกาศว่าเขาหนุนเสถียรภาพ เขาก็สามารถยืนบนตำแหน่งที่ดูเป็นฝ่ายสร้างสรรค์ และใช้ตำแหน่งนั้นต่อรองในอนาคตได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดตั้งอำนาจท้องถิ่น การจัดการความมั่นคงของเมืองท่า หรือบทบาทของพันธมิตรภาคใต้ แรงจูงใจที่สามคือการซื้อเวลาในการจัดระเบียบหมากของตัวเอง โดยไม่ให้ถูกบีบให้เลือกข้างแบบชัดเจนเกินไป เพราะถ้า UAE เงียบ ซาอุอาจกดดันหนักขึ้น แต่ถ้า UAE ปะทะตรงๆ ความสัมพันธ์ระดับรัฐก็เสี่ยงสั่นคลอน ดังนั้นการพูดว่า หนุนซาอุจึงเป็นทางออกที่ทำให้ UAE ได้พื้นที่หายใจ ได้เวลาปรับท่าที และยังรักษาความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ไว้ สรุปคือคำประกาศนี้อาจไม่ใช่สัญญาณว่า UAE เปลี่ยนเป้าหมาย แต่เป็นสัญญาณว่า UAE กำลังปรับวิธีเล่น ให้ดูร่วมมือมากขึ้นบนเวทีโลก เพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งภายในค่ายเดียวกันลุกลามจนควบคุมไม่ได้ ในขณะที่หมากสำคัญในสนามยังไม่ถูกปล่อยออกจากมือ ถ้าเรามองไปปี สองพันยี่สิบหก แล้วตั้งสมมติฐานง่ายๆว่า เงื่อนไขพื้นฐานยังไม่เปลี่ยน คือฮูตียังถืออาวุธ เอส ที ซี ยังยึดแนวคิดแยกใต้ รัฐบาลกลางยังอ่อนแอ และซาอุกับ UAE ยังมีเป้าหมายไม่ตรงกัน เราจะเห็นสามฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ครับ ฉากทัศน์แรก คือความสงบบนกระดาษ แต่ความตึงใต้ผิวน้ำ นั่นคือมีถ้อยแถลงสวยๆ มีการพบปะ มีคำว่า สันติภาพ ถูกพูดถี่ขึ้น แต่ในสนามจริง กลุ่มต่างๆ ยังคุมพื้นที่ของตัวเอง ยังเก็บอาวุธไว้ และยังขยับหมากแบบระวังตัว สถานการณ์แบบนี้ทำให้ความรุนแรงลดลงเป็นช่วงๆ แต่ไม่หายไป มันเหมือนสงครามที่ยอมลดเสียง เพื่อไม่ให้โลกหันมามอง แต่ยังไม่ยอมจบจริง ฉากทัศน์ที่สอง คือข้อตกลงแบบประนีประนอมเย็น ทุกฝ่ายยอมแบ่งอำนาจบางส่วน เพื่อแลกกับการหยุดการปะทะใหญ่ อาจมีการจัดโครงสร้างการปกครองที่ให้พื้นที่กับพลังท้องถิ่นมากขึ้น แต่ไม่ถึงขั้นยอมให้แยกประเทศ นี่เป็นฉากทัศน์ที่ดูมีเหตุผลที่สุดในเชิงการเมือง เพราะไม่มีใครต้องยอมแพ้ทั้งหมด ทุกฝ่ายยังอ้างชัยชนะได้บางส่วน แต่ข้อเสียคือมันเปราะมาก เพราะถ้าสมดุลเปลี่ยนเมื่อไหร่ ข้อตกลงก็พร้อมแตก ฉากทัศน์ที่สามคือการปะทุรอบใหม่ ในรูปแบบที่ซับซ้อนกว่าเดิม ไม่ใช่แค่รัฐบาลปะทะฮูที แต่เป็นการชนกันหลายชั้น ทั้งการแย่งพื้นที่ในภาคใต้ การกดดันกันระหว่างพันธมิตร และการแทรกของอำนาจภายนอก ถ้าความไม่พอใจสะสม และถ้าใครบางฝ่ายคิดว่าตัวเองได้เปรียบพอจะเร่งเกม การพักเกมที่เราเห็นวันนี้ก็อาจกลายเป็นเพียงช่วงเงียบก่อนพายุ เพราะฉะนั้นคำถามของปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เยเมนจะสงบไหม แต่คือ ใครจะยอมเสียอะไรจริงๆ เพื่อให้สงบ และถ้าไม่มีใครยอมเสีย สันติภาพก็จะเป็นแค่คำที่ถูกใช้เพื่อซื้อเวลาเท่านั้น ท่ามกลางคำว่า เสถียรภาพ คำว่า พันธมิตร และคำว่า ยุทธศาสตร์ มีคนกลุ่มหนึ่งที่มักหายไปจากพาดหัวเสมอ นั่นคือประชาชนเยเมนครับ เพราะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองที่ถูกแบ่งเป็นเขตอิทธิพล สันติภาพไม่ใช่แถลงการณ์ แต่มันคือวันที่เขากลับบ้านได้โดยไม่กลัวด่านตรวจ คือวันที่เขาหางานได้ โดยไม่ต้องพึ่งอาวุธ คือวันที่ลูกไปโรงเรียนได้ โดยไม่ต้องเดาว่า วันนี้จะมีเสียงระเบิดไหม แต่ในเกมที่หลายฝ่ายถือไพ่ คนธรรมดามักเป็นตัวประกันของคำว่า ต่อรอง ถ้าฮูทียังถืออาวุธ เขาก็ยังมีอำนาจต่อรอง ถ้า เอส ที ซี คุมเมืองท่าและพื้นที่ยุทธศาสตร์ เขาก็ยังมีอำนาจต่อรอง ถ้าซาอุต้องการปิดเกม เขาก็ต้องเร่งสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองถอยได้อย่างไม่เสียหน้า และถ้า UAE ต้องการอิทธิพลระยะยาว เขาก็ต้องรักษาหมากในพื้นที่ไว้ให้ได้ ผลลัพธ์คือโต๊ะเจรจาเต็มไปด้วยคนที่มีอาวุธ แต่เสียงของคนที่ไม่มีอาวุธกลับเบาที่สุด นี่คือความจริงที่เจ็บปวดของสงครามยืดเยื้อ มันทำให้คำว่า ช่วยเหลือ กลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง มันทำให้การหยุดยิงถูกใช้เป็นจังหวะพักเพื่อจัดกำลัง และมันทำให้ความหวังของผู้คนถูกแขวนไว้กับการตัดสินใจของคนที่ไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดียวกับพวกเขา ดังนั้นเวลาเราถามว่า UAE หนุนซาอุด แล้วเยเมนใกล้สันติภาพไหม ผมอยากให้เราถามต่ออีกข้อว่า ต่อให้มีสันติภาพบนกระดาษ คนเยเมนจะได้สันติภาพในชีวิตจริงเมื่อไหร่ และใครจะรับประกันว่า เกมอำนาจจะไม่เอาพวกเขากลับไปอยู่กลางกระดานอีกครั้ง ถ้ามีบทเรียนหนึ่งที่ข่าวเยเมนสอนเราได้ชัดมาก ก็คือ ในโลกการเมืองคำว่า สันติภาพ ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจดี แต่มักเกิดจากวันที่ทุกฝ่ายเริ่มเห็นต้นทุนของการสู้ต่อ ว่าสูงเกินกว่าจะจ่ายไหว ข่าวที่ UAE ออกมาพูดว่าหนุนซาอุดอาจเป็นสัญญาณว่ากระดานกำลังถูกจัดใหม่ และทุกฝ่ายกำลังพยายามทำให้เกมดูนิ่งลง แต่คำถามคือ นิ่งลงเพื่อจบ หรือนิ่งลงเพื่อเตรียมเดินหมากรอบต่อไป ผมมองว่าในปีต่อจากนี้ เยเมนอาจเห็นภาพการเจรจาถี่ขึ้น ได้ยินคำว่าหยุดยิงมากขึ้น แต่ถ้าเป้าหมายพื้นฐานยังไม่ถูกแก้ ฮูทียังถืออาวุธ เอส ที ซี ยังไม่ยอมละความฝันแยกใต้ และซาอุ กับ UAE ยังคิดคนละแบบ ความขัดแย้งก็ยังพร้อมกลับมา เพียงแค่เปลี่ยนรูปให้ซับซ้อนกว่าเดิม แล้วคุณล่ะครับ คุณคิดว่าคำประกาศของ UAE ครั้งนี้คือก้าวแรกของสันติภาพจริง หรือเป็นแค่เกมภาพลักษณ์เพื่อซื้อเวลา คุณคิดว่าทางออกของเยเมนควรเป็นประเทศเดียว หรือควรยอมรับความจริงเรื่องอำนาจท้องถิ่นมากขึ้น คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ แชร์มุมมองของคุณ เพราะบางทีคำตอบที่ดีที่สุดอาจไม่ได้อยู่ในโต๊ะเจรจา แต่อยู่ในเสียงของคนที่ติดตามข่าวอย่างคุณ ถ้าคุณอยากฟังการวิเคราะห์แบบนี้อีก กดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์คลิปนี้ให้คนที่สนใจข่าวโลกด้วยครับ